ถึงบ้านแล้ว ช่างยังทำงานไม่เสร็จนะคะ โอ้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 เออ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 เอ้ย จอมยุทธอยู่แล้ว จอมยุทธอยู่แล้ว โน่ จอมยุทธ เออโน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  ไงโอ้ยเบิ่งเหียแตกเหียแตก
จิ้งจกร้องยังไงร้องให้พ่อดูดิ น้องเพชรจิ้งจกร้องยังไง
จิ้งจก
จิ้งจกร้องยังไง
จิ้งจกร้องไงลูก ไปแล้ว เข้าบ้านแล้ว
จอมยุทธเนาะ
โอ้จอมยุทธเหนื่อยโอ้ยจอมยุทธเหนื่อยแม่มึงเจ้าเบิ่งเฮียเออเบิ่งเฮียบีบีเอ๊ะบีปิดประตูบีบีบีแม่โอ้ยเฮ้ย
จอมยุทธ
จอมยุทธเหนื่อย
น้องจอมยุทธ
จอมยุทธเหนื่อย ถอดได้ข้างเดียว โอ้ยให้เหงื่อยุบก่อนลูกแล้วยายอาบน้ำให้ ให้เหงื่อยุบก่อน เอาออกไป มันของขาจะลม โอ้ย สุดยอดเลย เข้าเช้าไม่มีรถนะคะ เลยฝนตกจ้ะ วาดเลยฝนตก เมื่อยคักหลายพี่น้องเบิ่งเอาพักผ่อนก่อนลูกพักผ่อนก่อน โอ้ยเมียโอ้ยมึงแก้วเบิ่งดูโอ้ยเมียเอ้ยเมียปวดขาบ่ลูกปวดขาบ่ โอ้ยไหนขาอยู่ไหนลูกยกขาขึ้นซิไหนขา อันนี้แขนขาเออนี่ขาขาอยู่ไหนขา โอ้นั่นขานั่นเห็นไหม เออขา เออไหนไหนไหนน้องเพชรมาดูซิ โทรทัศน์พอบอกคอยเปิดโทรทัศน์เปิดบ่ได้
เรียกแม่มาเปิดให้
ไปเรียกแม่มาเปิดให้ยายเปิดไม่เป็น โอ้ยเมียหลายมึงเจ้าเบิ้งเอาบัดนี้ โอ้ย สวัสดีค่ะ เดี๋ยวให้เหงื่อยุบก่อนลูก เหงื่อยุบก่อนนะ อุดหนึ่งสองสามสี่ห้า หก เจ็ดออกกำลังกายดิเอาปึ๊บเอ้ย <laughs> จอมยุทธจังไหว เก่าเบิ่งเอาเลยเอาหนึ่งสองสามสี่ ห้าตีลังกาฮึบเอ้ย <laughs> เอาไหวไหม อย่าออกไปตา อย่าออกไป ออกไปไม่ได้
ไหนร้องเพลงให้ป้าออนฟังดิ เอาร้อง
No no no
ร้องเพลงลืมพระชิปก่อน ง่วงนอนบ่แม่
ฮะง่วงอะไรสิอาบน้ำให้แง่งบก่อน No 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 เล่นไม่ได้ลูกเล่นไม่ได้อ่ะของป้าของป้าป้าคืนไปหน่อย ป้าเอาคืนไปหน่อยนั่น ขอขอขอ ขอ
ตื่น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  ก็ตื่นตื่นตื่นไหน